น้าดูชุดมันครับ
ตัวนี้เลยครับตัวนี้เลยครับ
พี่วุฒิเราพวกกัน
ไอหมอดำเนี่ยแหละครับ
ไอ้จงเดี๋ยวนี้มึงชอบเด็กเล่นแป้งเหรอ
ไอตัวนี้แหละครับ มันขยับปากแสดงว่ามันอยู่ แต่มันไม่พูด
อาจจะช็อก
ไอพี่
ไอหมอดำ
ช็อกอยู่หรือเปล่า ไอพี่
ไม่น่าอยู่
ไอจงไปเอาแป้งมาถมมัน
พี่รักไปไหนต่อ
ผมจะไปเอาเรื่องไอ้หมอเวรนั่น
คุณจะทะเลาะกับเด็กทั้งวันเลยเหรอ
เฮ้ยไม่มีใครว่างเลยเหรอ
ผมกำลังกลับไปครับ
ผมอยู่สภา
ดูสิเขาจะไปทะเลาะกับเด็กอีกแล้ว
เขาทำงานกันหมดนะ
จริง
อะไรนะ
เขาทำงานกันไง
ทะเลาะทั้งวันอะ
จะว่างได้ไง
มีข้าวปะ
มีขอปูเลย
ปูดูอ่ะ
งานสภาคือดูแลประชาชนเว้ย
สัตว์ก็มึงสั่งงานไว้อ่ะ มึงจะเอากี่กล่องกล่องดำอ่ะมันก็ต้องทำไหม
อ๋อ50,000กล่องที่อยากได้นะ
เออไอ้เหี้ยเขาก็ต้องทำงานนี่ไง
งาน50,000นะ
มึงจะให้ว่างได้ยังไง
ขอข้าวหน่อย
เลยนะ
ขอข้าวหน่อย
มีแต่ไข่อะคุณเอาไปกินก่อนได้ไหม เลขเลย
194ดู ไหนบอกว่าจะเลิกหื่นกามแล้วไง
เอ้าผมเลิกกับคนอื่นไงมาหื่นกับคุณ
อ๋อโอเค
1941เหรอ
แต่ประชาชนมันน่า
194
รับไปซะนางชนี
โอ้ย ที่รัก
นี่คุณหาหน้าคุยปะเนี่ย
เดี๋ยวนะประเด็นคือแต่ก่อนอะเรียกที่รัก หลังๆเรียกนางชนีอีกไม่นานก็เรียกนางสกอย
ก็สกอยเรียกอยู่แล้วครับ
ดูพูดจาอยากจะตบปากทิ้ง
ไอ้เหี้ยวุฒิกูมีเรื่องกับหมอวุฒิมา
ที่ไหนวะ
คนไหลมึงอะวุฒิกูเกาะไหลมึงอยู่วุฒิ
168ค่ะ
ไหนอะ
ว่าไงคน
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวแป๊บนึงกูไปเอาเฮ้ยมึงใส่กางเกงของใครวะทำไมมันเท่จังวะ
มิดไม้อะ
โอ้ เหี้ยหายใจ
ไอ้กางเกงที่มึงใส่แหละ
เยสพี่หายใจมิดไม้โคตรเฟี้ยวเลยว่ะเพื่อน
ตา
แม่งกูไปเอาไอ้เหี้ยหมอนั่นก่อน
ไอ้เบิร์ตตามมาโรงพยาบาล
มีเรื่องเว้ยมีเรื่องกับหมอ หมอแม่งดำไอ้สัตว์
ทำไมอ่ะมันไม่ทำศัลยกรรมให้ขาววะ
แม่งกวนตีน
เฮ้ยตลกเหรอเฮ้ย
เฮ้ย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 ไอ้วุฒิเอามาดิวุฒิ
โทษนี่ ใครไม่เข้าเลย
เวนดี้สู้มือจะจัด
แล้วตังค์อ่ะพี่เอาไว้ไหน
หมอตะกี้เป็นสภาหรือเปล่าหมอ
ใช่ครับผมไปมา
ไม่อีกคนนึงอ่ะ
อีกคนหนึ่ง
ที่เป็นผู้หญิงขับรถให้คุณอ่ะ คนนี้หรือเปล่า
วี่ ไม่ใช่
ใครเรียกไปวี่เปล่า
วี่อยู่ไหนวี่
ผมเอาเรื่องครับ
พี่วูด
เขาเหม่อไปหาข้าวกินครับ
คือผมเอาเรื่องครับเขาเป็นหมอดำ
ไอ้จงไอ้จงตรงไหนอะจง
ที่โรงพยาบาล
ยังไง
เขาเป็นหมอดำยังไง
ยังไงฮะ
ก็คือ
เชิญได้ป่ะหน่อยฮะ
เขาเดินลงมาจากรถเสร็จปุ๊บเดินตรงมา เดินตรงมาหาผม แล้วมีคนต่อยผมเขาบอกไม่เห็น ผมก็เลยเทสดู ผมแทงเด็กคนนั้น เขาบอกเขาเห็น
ขวานในตัวหายไปหมดเลย
ทั้งที่เขาเดินกำลังเดินตรงมาหาผม
ยอมไม่ได้ครับเรื่องนี้
เอ็นตัวหนูพี่ดึงผิดมั้งมีกี่อัน
ต้องรอคุยกับน้อง เดี๋ยวน้องน่าจะมา ไม่นานครับ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่งร้องไห้ก็
ผมกระซิบพี่นะอันนี้
เดี๋ยวเล่นไปร้องไห้
แฟนในจงอางเรากระทืบมันเลยไหม
วี่มายังลูก
อะไรนะ
มันคือแฟนในจงพี่คนเนี้ย
ใช่เหรอ
ใช่
เมโลอยู่ที่ตัด
แม่งโดนกู
อยู่ที่
ไอ้จงมานี่
อยู่ที่โพแล้วพี่นึกว่าพี่ไม่ว่างแล้ว
เออ
แฟนมึงไม่ใช่เหรอ
หนูก็เลยพาคนอื่นมาโพแล้วเพราะพวกพี่น่าจะ
ได้ไม่เป็นไร
มา
ไม่เป็นไร
เราตอนนี้เป็นคนคุยกันครับ กลับมาเป็นคนคุยกันครับ
เขาดำอ่ะ ผมเอาเรื่องไงได้บ้างอะหมอ
อะไรนะครับ
ผมเอาเรื่องครับหมอด
พี่ยาวเอาไงพี่ น้องมันไม่อยู่ด้วย
ไอ้จงตาม
ต้องถ้าเอาเรื่องอันเนี้ย ให้สุดอะต้องรอผอ ต้องแจ้งผอเลย
พี่นี่ไงไอ้จงมันโทรให้ผมได้ยินเสียงโทรศัพท์อยู่แถวนี้ เห็นแล้วว่าเขาอยู่แถวนี้แหละ
ำแล้วผอจะมาเมื่อไหร่ครับ
อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับ น่าจะแบบ ดึกหรือเปล่าปกติเขามาค่ำอะครับ ดึกอะ
แล้วตอนนี้ผมทำอะไรได้บ้างครับเนี่ย ผมก็มีงานมีการต้องทำแต่ว่าผมเอาเรื่องเขาก่อนเนี่ย
ช่วยคนก่อน
ไอ้เหี้ยมันจะร้องไห้ว่ะ
ไอ้จงมึงโทรใหม่ดิ
นี่อยู่ในห้องนี้
นั่นเขามีห้องเหมือน่าจะห้องข้าง
ใช่ใช่ห้องมือ
อยู่ห้องข้างครับ
ว่าไงครับ
ลองไงดีพี่ศิลา
มีแก๊งหรือเปล่าคะ ขอดูบัตรประชาชน กับบัตรแก๊งด้วยค่ะ
เดี๋ยวรอเขาก่อน ยังไงเขาก็ต้อง
ได้เหรอคะ
โดนชุดใหญ่อยู่แล้ว
ซื้อกับลุงเลยลุงขายไปไหน
ดูถุงมือลุงดิ
เอา ออกเวรเหรอ
อะไรนะครับ
อะไรเดี๋ยวนะ
เอาขึ้นเลยชุบเลยชุบเลย
ลุง
จ๋า
ขายไปเน็ตหน่อย
ฮะ
ไอ้หนู หนูชื่ออะไรนะวีวีเหรอ ขอโทษทีเด้อ
เอาเขาไม่นอนเหรอ
เขาไม่นอน
ขอโทษทีเด้อ
ครับ เอากี่อันครับ
หนักครับ หนักอยู่ครับ
มีแก๊งครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พามาโรงพยาบาลทำไมเหรอคะ
อ๋อ มาเอาเรื่องหมอครับ
ไม่เป็นไรนะคะ
นี่หนูชื่ออะไรเนี่ย
นะครับเนี่ย
ลูกขาว
ค่ะ
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยาก
ฮะ
ตรงๆนะคะ อยากมาเสือกอะค่ะว่ามีอะไรหรือเปล่า
อ๋อครับ อันนี้คุณหมอชื่ออะไรครับเนี่ย
ตามสบายครับพื้นที่สาธารณะ
ฮะ
หมอชื่ออะไรครับเนี่ย หมอเป็นผอใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ผออยู่ข้างนอก
เอามาแล้ว
ผอมาแล้วเหรอ
แต่ว่าเขาน่าจะ ไปธุระอยู่อะเขามือ
คือผมมาเอาเรื่องหมอคนหนึ่งครับเขาเป็นหมอดำ
ใครอะคะ
เขาชื่ออะไรนะวิเวียนครับ
วีวีพี่วีวี
วีวีครับวีวี
วีวี นี่คนนี้ยศสูงเหมือนกันหัวแดง
สภาใหม่เหรอคะ
น้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมเอาเรื่องคุณหมอชื่อวีวีครับข้อหาหมอดำครับ
วีวี เอวี่อยู่ไหน
มือครับ
มือมั้ง
มันอยู่ไหนดู
ได้อยู่ในห้องนี้
สล็อตมัน มันไม่ทำอะไรครับนะ
เขาไปทำอะไรครับ
ก็คือมันมีเด็กต่อยผมใช่ไหมครับ
ครับ
คือเขาเดินลงมาจากรถเสร็จปุ๊บมีเด็กต่อยผม
ครับ
เขาบอกไม่เห็น ผมก็เลยทดสอบไปด้วยการแทงเด็กคนนั้นเขาบอกว่าเห็น ใช่ครับ
สองมาตรฐานชัด
ไปเอาตัวมันมาดิ
ผมเอาเรื่องจนถึงที่สุดเลย ถ้าหมอดำมากอะผมก็จะให้มันจมแป้งตาย ไอ้จงไปซื้อแป้งมา
ครับแป้งไม่มี
วันนี้ก็ยังขาวไม่ปล่อยแล้วน้าดูชุดมันน้าคอยดูชุดมัน
ผมรับไม่ได้
กระทืบเราถ้าเรากระทืบเราต้องกระทืบทั้งคู่ครับ
น้าดูชุดมันครับ
ตัวนี้เลยครับ ตัวนี้เลยครับ
พี่วุฒิเราพวกกัน
ไอ้หมอดำเนี่ยแหละครับ
ไอ้จงเดี๋ยวนี้มึงชอบเด็กเล่นแป้งเหรอ
ไอตัวนี้แหละครับ มันขยับปาก แสดงว่ามันอยู่ แต่มันไม่พูด
อาจจะช็อก
ไอพี่
ไอหมอด
ช็อกอยู่หรือเปล่าไอพี่
ไม่น่าอยู่
ำไอจงไปเอาแป้งมาถมมัน
ครับมัน
ดำมากใช่ไหม
ใครมีแป้งใครมีแป้งขายไหม
แค่นี้มันยังไม่เต็มหน้ามันอีกเลยครับนะ
เฮ้ยใครมีแป้งมึงวะในสภา
แล้วเดี๋ยวราดมันเสร็จปุ๊บเอาแม่งลงไปทอดเลย
ใครเอาขวานทองใส่ใน
เอาให้กรอบที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
น้ำหนึ่งถึง
ใจเย็นนะชุบไข่ด้วย
เอา
แม่งกูลืมขั้นตอนนี้ได้ไงเนี่ย
ใช่ครับจะได้เหลืองกำลังดี
เอ้า
แล้วแม่งไม่พูด
ตีมาใช่ไหม
ไอหมอดำ
พี่
บอกให้ไปตีส่วนตัวไม่ใช่เหรอ
พี่ไว้กระเป๋าอะไรพี่
เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะกลับมาเอาเรื่องมาแล้วกันหมอ
ได้ครับ
เพราะว่ายืนรอก็เสียเวลา
ให้ครับ
ระวังตัวไว้เด็กเวร
1.80
เฮ้ย
ระวังตัว
เอาตามมึงแล้วไอ้บาไอ้เบิร์ดเอาดิตามมึงแล้วเอาครูดิเบิร์ดครูดิเบิร์ดเอาเฮียรอยเฮียเอาเดินไปไหนอะครูดิเขาคนละคำนะไอสัตว์เอาดิ
หมอระวังตัวนะหมอ
ไม่ใช่อีกคนหนึ่งไอ้ควายเฮ้ย
ควาย
แม่งโง่จริง
ขู่ใคร
โง่จริง เอา มันไม่อยู่ด้วยเฮีย ไปหาดูเอ็นเร็ว ไปหาดูเอ็นก็จะเอ็นดู คนนี้นี่หว่าไอ้เฮียที่เบไปส่องเขาไอ้สัตว์แสดงว่าคนนี้ต้องเป็นของดีเว้ย ไม่งั้นไอ้เบมันไม่แบบ เสี่ยงใบขนาดนี้หรอกเชื่อว่าวุฒิ
ส่องเขาพี่อันนี้มันส่องจริงเลย
มันส่องจริงไอ้เฮียมึงเชื่อกูดิ 100% เย็ดโคกสรกเค้ก